ร้านไม่สะดวกซื้อของคุณทกโก ตอนที่2เขาส่งสายตาเป็นเชิงขอความเห็นชอบขณะเก็บบัตรประชาชนใส่กระเป๋าสตางค์ก่อนจะเก็บมันใส่กระเป๋าใบเล็กอีกทีแล้วยื่นให้ คุณนายยอมรับกระเป๋าคืนกลับมา พอสถานการณ์วุ่นวายสงบลงแล้ว ความรู้สึกขอบคุณที่มีต่อชายคนนั้นก็เริ่มปรากฏและถาโถมใส่เธอ เขายอมถูกคนไร้บ้านคนอื่นๆรุมทำร้ายเพื่อปกป้องกระเป๋า ไหนจะตรวจสอบอย่างรอบคอบเพื่อคืนกระเป๋าให้กับเจ้าของตัวจริงอีก หากไม่ใช่เพราะเขามีความรับผิดชอบเหลือล้นก็คงทำเรื่องแบบนี้ไม่ได้ ชายคนนั้นร้องฮึบ พลางลุกขึ้นยืน คุณนายยอมก็ลุกขึ้นตามด้วย เธอรีบหยิบเงินสด 40,000 วอนในกระเป๋าสตางค์ออกมา นี่ค่ะ เธอรู้สึกได้ว่าเขาลังเลเมื่อเห็นเงินที่ยื่นให้ รับไปเถอะค่ะ แทนที่จะยื่นมือมารับเงินเขากลับล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อกันหนาวแล้วหยิบก้อนกระดาษทิชชู่ที่ไม่รู้ว่าได้มาจากไหนออกมาเช็ดเลือดกำเดาตรงจมูก จากนั้นก็หมุนตัวเดินจากไป คุณนายยอมเก้อเขินเพราะค่าตอบแทนที่ถือค้างไว้ในมือ เธอมองดูเขาอยู่ครู่หนึ่ง พอเห็นชายคนนั้นเดินอย่างทุลักทุเล กลับไปหน้าร้านสะดวกซื้อที่นั่งขดกินข้าวกล่องก่อนหน้านี้แล้วก้มตัวลง เธอก็ตามเข้าไป ชายคนนั้นพึมพำอยู่คนเดียวหน้าร้านสะดวกซื้อ ขณะมองข้าวกล่องที่กินเมื่อครู่คว่ำไม่เป็นท่า จากนั้นก็ถอนหายใจออกมาให้ได้ยิน คุณนายยอมมองดูเขาจากด้านหลังอยู่สักพัก แล้วจึงก้มลงสะกิดหลังของอีกฝ่าย พอเขาหันมามองเธอก็ทำสีหน้าเหมือนตอนปลอบใจเด็กนักเรียนที่กำลังท้อแท้ คุณไปที่หนึ่งกับฉันหน่อยสินะคะ ชายคนไร้บ้านหยุดชะงัก เมื่อพวกเขาเดินออกมายังถนนที่มุ่งหน้าไปทางสถานีซอบู ท่าทางของเขาคล้ายกับสัตว์กินพืชที่ไม่ยอมก้าวออกมาจากธรรมชาติ แล้วขึ้นรถบรรทุกที่จอดอยู่บนถนนยางมะตอย คุณนายยอมกวักมือเรียกเพื่อเร่งให้เขาเดินตามมา จนสุดท้ายเขาก็เดินพ้นอาคารของสถานีโซได้สำเร็จ พวกเขาทั้งคู่เดินไปตามถนนของแขวงคันวอน ชายคนนั้นตามอยู่ด้านหลังด้วยความเร็วระดับใกล้เคียงกัน โดยเว้นระยะห่างจากคุณนายยอม 2-3 ก้าว เธอก้าวเท้าอย่างรวดเร็วจนผ่านแขวงคันวอน และเข้าสู่แขวงชองพา ผลของต้นหูกวางริมทางร่วงหล่นลงมาบนถนนช่วงปลายฤดูใบไม้ร่วง ส่งกลิ่นเหม็นคล้ายกลิ่นตัวของคนไร้บ้าน ในตอนนั้นคุณนายยอมลองคิดทบทวนว่า ทำไมอยู่ๆตนถึงพาเขามาด้วย คุณนายยอมอยากตอบแทนชายคนนี้ให้ได้ เนื่องจากเขาปฏิเสธที่จะรับเงิน เธอทั้งอยากตอบแทนที่เขาช่วยปกป้องกระเป๋าของเธออย่างเอาเป็นเอาตาย และอยากสนับสนุนเมื่อเขาทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้เขาจะเป็นคนไร้บ้านก็ตาม เธอยืนสอนอยู่หน้าชั้นเรียนมาเป็นเวลานาน จึงติดนิสัยชอบสนองกลับต่อการกระทำของนักเรียนเรื่อยมาจนถึงบัดนี้ ยิ่งไปกว่านั้น คุณนายยอมเป็นคริสเตียนมาตั้งแต่เกิด พอได้เห็นคนไร้บ้านทำความดีเหมือนชาวซามาเรียใจดี เธอก็อยากเป็นชาวซามาเรียใจดีให้กับเขาบ้างเช่นกัน เมื่อเดินต่อมาได้ประมาณ15 นาที ถนนบรรยากาศอึมครึมหลังสถานีซอบูก็สิ้นสุดลง เผยให้เห็นโบสถ์หลังใหญ่สง่างาม อาจเป็นเพราะตรงนี้คือหน้ามหาวิทยาลัยสตรี จึงมีเหล่านักศึกษาหญิงที่สวมกางเกงยีนและเสื้อคลุม เดินผ่านพลางหัวเราะคิกคัก มีคนยืนต่อแถวยาวเหยียดหน้าร้านอาหารจานด่วนที่โด่งดังขึ้นมาเพราะออกรายการโทรทัศน์ พอคุณนายยอมหันกลับไปมองข้างหลัง ก็พบว่าชายคนไร้บ้านง่วนอยู่กับการหันซ้ายหันขวา มองดูบรรยากาศบนถนน ผู้คนเลือกเดินหลบเธอและเขา เธอทั้งนึกสงสัยและกังวลในเวลาเดียวกันว่า คนอื่นจะคิดอย่างไรเมื่อเห็นทั้งคู่เดินอยู่ด้วยกัน เนื่องจากแขวงชองพาแห่งนี้เป็นละแวกที่เธออาศัยอยู่ ทั้งยังเป็นที่ตั้งร้านค้าของเธอด้วย คุณนายยอมเลี้ยวเข้าไปยังทางที่มุ่งไปสู่มหาวิทยาลัยสตรีซุกมยอง โดยมีชายคนนั้นเดินติดสอยห้อยตามอยู่ด้านหลังเหมือนเป็นหาง เธอเดินผ่านตรอกอีกราวสองตรอก จนมาถึงสามแยกเล็กๆ ตรงมุมที่สามแยกตัดกัน มีร้านสะดวกซื้ออยู่ร้านหนึ่ง มันคือกิจการขนาดเล็กที่คุณนายยอมเป็นเจ้าของ และเป็นที่ที่เธอจะมอบข้าวกล่องให้กับเขาได้อีกครั้ง เธอเปิดประตูร้านสะดวกซื้อ แล้วกวักมือเรียกให้ชายคนนั้นตามเข้ามา เขายืนเก้ๆกังๆ แต่แล้วก็เดินตามหลังเธอไป เชิญค่ะ อ้าว มาแล้วเหรอคะ ชียอน พนักงานพาร์ทไทม์ของร้าน วางโทรศัพท์มือถือลง แล้วยิ้มทักทายคุณนายยอม หญิงชรายิ้มตอบ แล้วก็ได้เห็นชียอนชักสีหน้าไม่พอใจ ไม่เป็นไร เขาเป็นลูกค้า พอได้ยินคำว่าลูกค้า ใบหน้าของชียอนที่จ้องมองดูเขาก็บูดบึ้งยิ่งกว่าเดิม คุณนายยอมคิดในใจว่า คงอีกนานกว่าเธอจะโตเป็นผู้ใหญ่ จากนั้นก็คว้าแขนของชายคนไร้บ้าน แล้วลากไปยังชั้นวางข้าวกล่อง เขายอมตามไปอย่างว่าง่าย ไม่รู้ว่าเพราะเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว หรือเพราะไม่ได้คิดอะไรเลยกันแน่ อยากกินอะไรก็เลือกตามสบายเลยนะคะ นี่เป็นร้านสะดวกซื้อของฉันเอง อยากกินอะไรก็เลือกเลย ไม่ต้องเกรงใจ งั้นก็ เอ๊ะ ชายคนนั้นกลืนน้ำลาย แล้วจู่ๆเขาก็หยุดนิ่งและอ้าปากค้าง ทำไมคะไม่มีของที่อยากกินหรือ ไม่มี ข้าวกล่องพักชันโฮครับ ที่นี่ไม่ใช่ร้าน GS ค่ะ ข้าวกล่องพักชันโฮมีขายแค่ใน GS น่ะ แต่ร้านเราก็มีของอร่อยเยอะนะ ลองเลือกดูก่อน พักชันโฮ ทำข้าวกล่องอร่อยครับ เมื่อคุณนายยอมได้ยินชายหนุ่มพูดถึงข้าวกล่องร้านคู่แข่งซ้ำๆ เธอก็อดรนทนไม่ไหว จะต้องหยิบข้าวกล่องที่ใหญ่ที่สุดตรงหน้าแล้วยื่นให้เขา กินอันนี้นะข้าวกล่องรสเลิศ ยี่ห้อนี้เครื่องเคียงเยอะ อร่อยด้วย ชายหนุ่มรับข้าวกล่องมาแล้วลงมือนับจำนวนเครื่องเคียงอย่างจริงจัง มีเครื่องเคียงมากถึง12อย่าง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นมื้อหรูของคนไร้บ้านแล้วนะ เจ้าหมอนี่ละก็ คุณนายยอมคิดในใจขณะมองดูชายหนุ่มสำรวจกล่องข้าวราวกับค้นหาอะไรบางอย่าง หลังจากสำรวจเรียบร้อยแล้ว เขาก็เงยหน้าขึ้นแล้วโค้งขอบคุณเธอ จากนั้นก็ออกไปนั่งที่โต๊ะด้านนอกร้านราวกับว่ามันเป็นที่ที่จัดเตรียมไว้สำหรับตนโดยเฉพาะ โต๊ะพลาสติกสีเขียวที่อยู่ด้านนอกร้านกลายเป็นโต๊ะกินข้าวขนาดย่อมของชายคนนั้นไปในพริบตา เขาเปิดกล่องข้าวออกอย่างเบามือราวกับเป็นของล้ำค่า จากนั้นก็ดึงด้ามตะเกียบให้แยกออกจากกันอย่างตั้งอกตั้งใจ แล้วคีบข้าวใส่ปาก คุณนายยอมจับตาดูการเคลื่อนไหวทุกอิริยาบถของเขา ก่อนจะเดินไปหยิบซุปเต้าเจี้ยวกึ่งสำเร็จรูปแบบถ้วยมาวางบนเคาน์เตอร์ชำระเงิน ชียอนคว้าไปยิงบาร์โค้ดอย่างรู้งานทันที จากนั้นคุณนายยอมก็เติมน้ำร้อนลงในถ้วยซุปแล้วหยิบช้อนกับตะเกียบเดินออกไปข้างนอก กินนี่ด้วยนะคะ ต้องมีน้ำซุปด้วยถึงจะคล่องคอหน่อย ชายคนไร้บ้านมองสลับไปมาระหว่างซุปเต้าเจี้ยวที่คุณนายยอมวางลงกับใบหน้าของเธอ ยังไม่ทันที่เธอจะยื่นช้อนและตะเกียบให้ เขาก็ยกถ้วยขึ้นซดทันทีราวกับลืมไปแล้วว่ามันร้อน หลังดื่มน้ำซุปไปครึ่งถ้วยเขาก็พยักหน้าแล้วใช้ตะเกียบคีบข้าวขึ้นมากินต่อ คุณนายยอมเดินกลับเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ เธอกดน้ำดื่มใส่แก้วกระดาษมาวางตรงหน้าเขา ก่อนจะนั่งลงที่ฝั่งตรงข้าม มองดูเขากินข้าวกล่อง สภาพของเขาเหมือนหมีที่กำลังควักน้ำผึ้งในโถขึ้นมากิน ไม่รู้ว่าเป็นหมีที่หิวเพราะเพิ่งตื่นจากการนอนจำศีล หรือเป็นหมีที่ต้องกินอาหารสะสมเอาไว้ก่อนจะไปนอนจำศีลกันแน่ ในเมื่อเขาเป็นคนไร้บ้าน การหาข้าวกินให้ครบ3 มื้อในแต่ละวันคงเป็นเรื่องยาก แต่ทำไมรูปร่างของเขาถึงได้กำยำแบบนี้นะ เธอเกิดคำถามในใจว่าการที่คนไร้บ้านรูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์เป็นหลักการเดียวกับที่บอกว่าคนยากจนมีสัดส่วนไขมันเยอะกว่าคนทั่วไปหรือเปล่า หรือไม่อย่างนั้นเขาก็คงเป็นพวกที่ชอบรีบกินอาหารอย่างตะลีตะลานละมั้ง ถึงได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ ค่อยๆกินนะ ไม่มีใครแย่งหรอก ชายคนไร้บ้านเงยหน้ามองคุณนายยอม มีน้ำผัดกิมจิเปื้อนอยู่รอบริมฝีปาก สายตาของเขาไม่ได้ดูระแวดระวังเหมือนเมื่อกี้แล้ว แต่กลับกลายเป็นสีหน้าว่านอนสอนง่าย
อะไรครับ
ชายหนุ่มมองฝากล่องที่วางอยู่ข้างๆแล้วพูดต่อ
รสเลิศจริงๆ
ว่าแล้วเขาก็ก้มศีรษะแทนคำขอบคุณ ก่อนจะยกซุปเต้าเจี้ยวขึ้นซดอีกครั้ง ท่าทางของเขาเริ่มดูสงบขึ้น คงหายหิวและได้สติกลับคืนมาแล้ว คุณนายยอมมองเขาใช้ตะเกียบคีบปลาแผ่นผัดขึ้นมากิน แล้วรู้สึกพออกพอใจอย่างบอกไม่ถูก เมื่อได้เห็นความมุ่งมั่นของชีวิต ขณะเขาพยายามคีบปลาแผ่นผัดที่เหลืออยู่ไม่มากนักขึ้นมาอย่างสุดกำลัง ต่อไป ถ้าหิวก็มาที่นี่นะคะ แวะมากินข้าวกล่องตอนไหนก็ได้ มือที่ถือตะเกียบของชายคนไร้บ้านหยุดชะงัก เขาทำตาโตขณะจ้องเธอ ฉันจะบอกพวกพนักงานเอาไว้ คุณแวะมากินได้ตลอด ไม่ต้องจ่ายเงิน
หมายถึง ให้ผมกินของเหลือทิ้งได้ใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ ให้กินของใหม่เลย จะกินของเหลือทิ้งไปทำไมล่ะ
พวกพนักงาน กินของเหลือทิ้งกันครับ สำหรับผมแค่นั้นก็สุดยอดแล้ว
ร้านเราไม่ให้กินของเหลือทิ้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือคุณก็เถอะ เพราะงั้นเลือกกินแต่ของดีๆนะคะ ฉันจะบอกพนักงานไว้เอง ชายคนไร้บ้านมีท่าทีลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะโค้งขอบคุณอีกครั้ง และพยายามคีบปลาแผ่นผัดขึ้นมาใหม่ คุณนายยอมจึงได้โอกาสยื่นช้อนและตะเกียบที่ถือออกมาให้เขาในตอนนั้น พอรับไปแล้ว เขาก็นิ่งไปครู่หนึ่ง เหมือนชิมแปนซีที่กำลังจ้องดูสมาร์ทโฟน แต่จากนั้นก็ใช้ช้อนและตะเกียบ กวาดชิ้นส่วนของปลาแผ่นมารวมกันอย่างคล่องแคล่ว ก่อนจะตักเข้าปากด้วยความอิ่มเอมใจ เหมือนคนที่เคยเรียนขี่จักรยานแค่ครั้งเดียว แต่จดจำวิธีได้ตลอดชีวิต หลังจากจัดการอาหารในกล่องพลาสติกจนเกลี้ยงเขาก็เงยหน้ามองคุณนายยอม
กิน เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ
ฉันต่างหากต้องขอบคุณคุณที่ช่วยดูแลกระเป๋าให้
ความจริง ตอนแรก ไอ้สองคนนั้นเก็บได้ครับ
สองคนนั้นหรือคะ
ครับ ผมก็เลยสั่งสอนพวกมันแล้วแย่งมา กระเป๋าที่มีกระเป๋าสตางค์ข้างในนะครับ
ถ้าอย่างนั้นหมายความว่าคุณแย่งกระเป๋าของฉันมาจากพวกหัวขโมยเพื่อจะเอามาคืนให้ฉันหรือ ชายคนนั้นพยักหน้าแล้วยกแก้วน้ำที่คุณนายยอมกดมาให้ขึ้นดื่ม
ถ้ามีสองคน ผมชนะ แต่ถ้าสาม ไม่ไหว ไอเด็กพวกนั้น เดี๋ยวผมจะไปสั่งสอนมันเอง
พูดจบแล้วเขาก็ย้อนคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสถานีโซล ไม่รู้ว่านึกโกรธขึ้นมาหรืออย่างไรถึงได้กัดฟันกรอดกรอด แม้ว่าฟันที่เหลืองแถมมีเศษพริกติดอยู่ในซอกฟันของเขาจะทำให้คุณนายยอมทำหน้านิ่ว แต่พอเห็นเขาโอ้อวดพละกำลังออกมาอย่างมีชีวิตชีวาเธอก็รู้สึกดีขึ้น เขาดื่มน้ำที่เหลือแล้วหันไปมองรอบๆ
ว่าแต่ที่นี่ ที่ไหนหรือครับ
ที่นี่น่ะหรือแขวงชองพา ชองพาที่แปลว่าเนินสีเขียวขจีน่ะ
เนินสีเขียวขจี ฟังดูดีนะครับ
มุมปากของชายหนุ่มที่ซ่อนอยู่ภายใต้หนวดเฟิ้มยกขึ้น เขาหยิบกล่องข้าวและถ้วยใส่ซุปเต้าเจี้ยวแล้วลุกขึ้นยืน จากนั้นก็เดินไปทิ้งในถังขยะรีไซเคิลอย่างเป็นธรรมชาติ เขาเดินกลับมาหยุดหน้าคุณนายยอมแล้วหยิบก้อนกระดาษทิชชู่ในกระเป๋าเสื้อกันหนาวออกมาเช็ดปากก่อนจะโค้งคำนับ90องศา แล้วหันหลังเดินจากไป คุณนายยอมมองดูแผ่นหลังของเขาเดินกลับไปทางสถานีโซลโดยท่าทางเหมือนพนักงานบริษัทที่เพิ่งเลิกงาน แล้วจึงกลับเข้ามาในร้าน พอเห็นเธอเดินเข้ามา ชียอนก็เริ่มเปิดฉากถามนู่นถามนี่โดยสายตาที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น คุณนายยอมจึงเล่าให้เธอฟังตั้งแต่ตอนที่รู้ตัวว่าทำกระเป๋าหายบนรถไฟ ไปจนถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ ในขณะที่ชียอนก็อุทานออกมาเป็นระยะว่าตายแล้วตายจริงด้วยความประหลาดใจปนกังวล เขาเป็นคนน่าสนใจนะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเป็นคนไร้บ้าน แต่ฉันว่าเขาก็เหมือนคนไร้บ้านทั่วไปนะคะ ลองตรวจดูในกระเป๋าสตางค์สิคะว่ามีอะไรหายไปหรือเปล่า คุณนายยอมเปิดกระเป๋าใบเล็กออกดู ทุกอย่างในนั้นยังอยู่ครบ เธอยิ้มและบอกให้ชียอนดูด้วย ก่อนจะหยิบบัตรประชาชนออกมาจากกระเป๋าสตางค์ ดูต่างจากตัวจริงไหม ก็เหมือนนี่คะ ถ้าไม่นับว่ามีผมหงอกนิดหน่อย ฉันว่าคุณไม่แก่เลยสักนิด คุณนายยอมเพ่งดูรูปในบัตรประชาชนอย่างละเอียด รูปบนบัตรกับตัวเธอในตอนนี้แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ถึงจะน่าโมโห แต่เขาก็พูดถูกนะ คะ มีเรื่องนิดหน่อยนะ ว่าแต่ชียอน เธอก็รู้จักพูดจารักษาน้ำใจคนอื่นเหมือนกันนะ คุณนายยอมสั่งชียอนว่า ต่อไปถ้าคนไร้บ้านร่างใหญ่คนนั้นมาที่ร้าน ให้หยิบข้าวกล่องให้เขา แล้ววานให้เธอแจ้งพนักงานพาร์ทไทม์คนอื่นๆด้วย สีหน้าของหญิงสาวแสดงออกว่าไม่ชอบใจนัก แต่ก็ลงมือพิมพ์คำสั่งของคุณนายยอมลงไปในห้องแชทรวมของร้าน คุณนายยอมมองไปรอบๆร้านด้วยสีหน้าอิ่มอกอิ่มใจ แต่ไม่ทันไรก็เปลี่ยนมาเศร้าซึมอีกครั้ง พอเธอจำหน้าลูกค้าที่มาร้านระหว่างชายไร้บ้านคนนั้นกินข้าวกล่องไม่ได้เลย พอเริ่มกังวลว่าตนอาจเป็นโรคความจำเสื่อมขึ้นมาจริงๆ ในปากก็รู้สึกขมเฝื่อนไปหมด แต่ถึงอย่างนั้น วันนี้เธอก็ได้รับความปรารถนาดีและตอบแทนอีกฝ่ายด้วยความดี จึงปลอบใจตัวเองว่า เท่านี้ก็ดีเหลือแหล่แล้ว ว่าแต่คุณไม่ไปพูซานแล้วเหรอคะ โอ๊ย ตายจริง สติฉันไปไหนเนี่ย วันนี้ยังไม่สิ้นสุด เธอต้องไปถึงพูซานภายในคืนนี้ให้ได้ แม้จะดึกหน่อยก็ตาม เพราะต้องไปร่วมงานศพของพี่สาวซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้อง และเมื่อเดินทางทั้งที เธอก็มีแผนที่จะอยู่พูซานต่ออีก 2-3 วัน คุณนายยอมหยิบกระเป๋าถือใบเล็ก ใส่ในกระเป๋าสัมภาระ และมุ่งหน้าสู่สถานีโซลอีกครั้ง